น้องเป็นก้อนขนสังกะตังเยอะเลยนะครับน้องแมว เจ้าของบอกว่าน้องตาบอดด้วยใช่ไหม
ใช่ ตลอด
อันนี้นะครับจะให้ดูลักษณะของการเป็นต้อนะครับที่ดวงตาของน้องนะ เจ้าของบอกว่าน้องมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็มีลักษณะผิดปกติของ
ไม่มีนิ้ว
เอ่อ นิ้วของน้องด้วยนะ อันนี้อาจจะไม่มีไม่มีนิ้วหรือเปล่าใช่ไหมอ๋อ
ใช่ไม่มีนิ้ว
น้องไม่มีนิ้วนะครับ มีแค่อุ้งเท้านะครับ แต่ว่าไม่มีนิ้ว ไม่มีนิ้วเท้า
ไม่มีเล็บไม่มีนิ้ว
เอ่อ
อืม
ทุก ทุกขาเลยปะ
ใช่ใช่มีแค่ติ่งนิดเดียว
เป็น เป็นทั้งสี่ข้างเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะตัดขนสั้นให้นะครับ เพราะว่าน้องมีก้อนขนสังกะตังค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ต้องตัดขนสั้นให้เพื่อที่จะลดความอับชื้นนะครับ
ไม่เอามา
จะได้ไม่เกิดกลิ่นอับ แล้วก็ไม่เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับ จะได้ช่วยลดความร้อนสะสมในร่างกาย ลดการสะสมเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ นะ ทรงขนสั้นจะได้ดูแลง่ายด้วย อาบน้ำเป่าขนแห้งไว แปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็ดหูให้ด้วยนะครับ ทำความสะอาดช่องหูให้ จะได้ไม่มีขี้ผงสะสม แล้วก็ไม่เกิดอาการระคายเคืองช่องหูด้วยนะครับ นะ ขอดูหน่อยลูก เป็นยังไงบ้าง อืม สังกะตังเยอะเลย เดี๋ยวตัดขนสั้นให้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ว่าตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไง อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจร ในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ พี่ช่างลูกตาลจะใช้เป็น trimmer นะครับ ที่มีเสียงเบานะ ตัดขนให้กับน้องเพื่อที่จะไม่ให้น้องตกใจนะครับ นี่จะตัดขนสั้นเลยนะ เพราะว่าขนน้องเป็นขนเสียแล้วนะ เป็นขนที่มีก้อนขนสังกะตังติดแน่นเลยทีเดียว
ให้เบอร์สิบเลยมั้ง เบอร์เจ็ดจะรอดไหม
โอเคครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ
แลบลิ้นเนี่ย
พี่ช่างกำลังแต่งหน้ากลมให้กับน้องนะครับ หลังจากที่ตัดตัวสั้นให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำนะครับ น้องแมวมีความพิการทางสายตานะ แล้วก็น้องจะมี อ่า ไม่มีเล็บ เล็บมือ ไม่มีนิ้ว นิ้วมือนิ้วเท้านะครับ ไม่มีนิ้วเท้า <laughs> นะครับ พี่ช่างตัดตัวสั้นให้แล้วลดความอับชื้นนะครับ เพราะว่าหลังจากพี่ช่างตัดขนสั้นให้กับน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งเป็นหน้ากลมนะ น้องจะมีความพิการทางสายตานะครับ แล้วก็นิ้วเท้าน้องจะไม่มีนะ มีแค่อุ้งเท้านะครับพี่ช่างตัดขนให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พาน้องมาอาบน้ำนะครับด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้น้องขนยาวแล้วจะมีผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับ ใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรหนักหมักให้แล้วนะครับ จะได้ลดผื่นแดงผื่นคันนะครับ ที่ผิวหนังของน้องด้วยครับ จะได้ลดการสะสมเห็บหมัดด้วยนะครับ ปรับสภาพผิวหนังและขน สนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรติดต่อได้ครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อได้ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ กระเป๋าขนกัน ใจเย็น เสร็จแล้วนะครับพี่ช่างตัดขนที่เป็นก้อนขนสังกะตังให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งหน้ากลมให้อาบน้ำตัดเล็บเช็ดหู แต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับ รวมทั้งขนหางให้เรียบร้อยแล้ว จะได้ลดความอับชื้นนะครับ จะได้ไม่เป็นไม่มีกลิ่นอับไม่เป็นผื่นแดงผื่นคัน ลดการสะสมความร้อนในร่างกาย ลดการสะสมเห็บหมัดที่ตัวน้องได้ด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับผลนะ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ